สลายปัญหาเงินชีวิตมั่งคั่งด้วย 3 เคล็ดลับนี้ค่ะ คราวนี้เรามาดูเคล็ดลับนะคะที่ทำให้เราสามารถปลดล็อกปัญหาเรื่องเงินทั้งชีวิต แต่ว่าต้องอยู่ที่เราด้วยนะคะว่าสามารถที่จะวาง mindset ตรงนี้ให้กับชีวิตเราได้ไหมอันดับแรกข้อที่ 1 ค่ะ พลังความคิดค่ะ คุณอาจจะคิดว่าคุณคิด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 ไปเรื่อยเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับการพัฒนาชีวิตข้างหน้า หรือว่าไม่ได้ทำให้เงินเพิ่มพูนขึ้น แต่จริง ๆ แล้วพลังความคิดเนี่ยมีอานุภาพมหาศาลค่ะที่สามารถทำให้เราเนี่ยเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านได้โดยง่าย ข้อที่ 1 การคิดถึงตัวเองในมุมมองที่ดีค่ะ เช่น ถ้าคุณกำลังมีปัญหาเรื่องอึดอัดใจเรื่องเงิน คุณเปลี่ยนความคิดของคุณเป็น เฮ้ย เราต้องรอดดิ เรามีเงินเข้าแน่นอน ไม่ว่าเราจะลำบากแค่ไหนสุดท้ายเราก็ผ่านได้ หลับหูหลับตาเชื่อค่ะว่าคุณผ่านสบายได้เรื่องเงิน หลับหูหลับตาเชื่อค่ะว่าเดี๋ยวเงิน 10 ล้านก็มา เดี๋ยว100 ล้านก็มา ขายของได้แล้วสำเร็จเรียบร้อยแล้ว คุณอาจจะคิดว่ามันเป็นเพียงแค่ความคิด แต่คุณรู้ไหมคะว่าความคิดเนี่ยมันคือการวาง mindset และโน้มน้าวพลังจิตใต้สำนึก โน้มน้าวชีวิตเนี่ยให้เป็นไปตามวิธีการคิดของเรานั่นเอง บางทีเนี่ยเราคิดลบมากๆเนี่ยมันล้นออกมาเป็นคำพูด มันล้นออกมาเป็นจากชีวิต เพราะฉะนั้นคุณต้องปรับวิธีการพูดใหม่นะคะ แล้วก็ปรับวิธีการคิดใหม่เกี่ยวกับตัวเองนะคะว่าถ้าคุณต้องการสลายปัญหาเรื่องเงิน อย่าคิดในสิ่งที่คุณไม่อยากให้เกิดขึ้นค่ะ คิดใหม่ค่ะ คิดว่าเงินเข้ามาเรียบร้อยแล้ว คิดว่าเรามีโอกาสทางการเงิน คิดว่าเดี๋ยวเรื่องดีๆก็ผ่านเข้ามา เมื่อเราคิดมากๆแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งคิดบวกเกี่ยวกับเรื่องการเงิน มันจะไหลมาเป็นข้อ 2 ค่ะ นั่นก็คือพลังคำพูดค่ะ พลังคำพูดเนี่ยมีอานุภาพมหาศาลนะคะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันล้นออกมาจากความคิดแล้วกลายเป็นคำพูด และเจ้าพลังคำพูดนี่แหละค่ะ จะทำให้คุณเบิกเงินสดเจอโอกาสที่ดีเร็วมาก เพราะว่าแค่คิดมันคิดอยู่คนเดียว แต่พอพูดปุ๊บคนอื่นค่ะ หลายๆคนเนี่ยได้ยินตามนะคะว่าคุณกำลังต้องการอะไร ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่นะคะทำให้เกิดการเชื่อมโยงดึงดูดเงินเข้ามาในชีวิตนั่นเอง เพราะฉะนั้นพลังคำพูดสำคัญมากนะคะ อะไรที่คุณไม่อยากให้เกิดขึ้น อย่าได้พูดมันออกมาเด็ดขาด อย่าพูดในสิ่งที่ไม่ทำให้เกิดการแก้ปัญหา อย่าพูดในสิ่งที่ทำไม่ให้เราได้ผลลัพธ์ที่ดี เพราะฉะนั้นพูดใหม่กับตัวเองค่ะ เงินเข้าเรียบร้อยแล้ว ฉันมีเงินทองมากมาย ฉันมีโอกาสทางการเงิน เงินเข้า 10 ล้าน 100 ล้าน พันล้าน จากทุกทิศทางแบบไม่มีเหตุผล ฉันเป็นคนหาเงินเก่ง เศรษฐกิจชีวิตฉันดี เดี๋ยวมันก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ผ่านไป ทุกเรื่องในชีวิตฉันผ่านสบายง่ายเสมอ แล้วมี inner กับมัน เวลาคุณพูดเสร็จคุณพูดกับตัวเอง คุณพูดกับคนอื่น เกิดการเชื่อมโยง เกิดการตอบสนอง เพราะคุณได้เปล่งวาจา เป่าประกาศไปแล้วว่า คุณต้องการอะไรในชีวิต เดี๋ยวอำนาจของพลังจิตใต้สำนึกนะคะ และกฎแห่งกรรม กฎวิทยาศาสตร์ พลังพระเจ้า พลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ จะช่วยคุณหมดทุกทาง เพราะคุณได้เปล่งวาจา สั่งสิ่งที่คุณต้องการมาแล้ว ผ่านการใช้ mindset ผ่านการใช้พลังจิตใต้สำนึก และทำให้ทุกอย่างนั้นเชื่อมโยงเข้ามาหาคุณ ทำให้คุณหาเงินง่ายขึ้น และหมดปัญหาเรื่องเงินไปค่ะ ท้ายที่สุดสุดท้าย คุณจะยังมีเงินไม่ได้ ถ้าคุณยังใช้ชีวิตจนๆอยู่ วิธีการบริหารจัดการชีวิตจึงมีความสำคัญมากนะคะสำหรับการทำให้เราเนี่ยหมดปัญหาเรื่องเงินค่ะ ถึงแม้ว่ามันจะมีปัญหาเรื่องเงิน กับคุณต้องการเงินนั้น คุณเล่นใหญ่ในเรื่องไหนมากกว่ากัน อาจารย์เปิ้ลเห็นหลาย ๆ ท่านนะคะจะเล่นใหญ่ในเรื่องของไม่มีเงิน เพราะฉะนั้นเนี่ยระหว่างความรู้สึกที่อยากจะได้เงินนะคะกับความรู้สึกที่มีปัญหาเรื่องเงิน คุณให้พลังหรือคุณใช้ชีวิตอยู่ฝั่งไหน มันเป็นไปไม่ได้ค่ะที่คุณใช้ชีวิตในความรู้สึกที่ว่ามีปัญหาเรื่องเงิน ไม่มีเงินใช้ แล้วคุณจะมีเงินโผล่เข้ามา คุณต้องใช้ชีวิตอีกแบบนึงค่ะ ถึงแม้ว่ามันอาจจะอึดอัดนิดนึงว่าช่วงนี้มันเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆนะ เดี๋ยวเรื่องนี้มันก็ผ่านไป เดี๋ยวเรื่องนี้มันก็จะดีขึ้นนะคะ มันก็จะทำให้คุณนั้นฝึกที่จะใช้ชีวิตให้มัน balance และก็สมดุล แล้วเหมือนเป็นการเตรียมความพร้อมด้วยค่ะที่จะรับเงินที่จะเข้ามาในชีวิตค่ะ เพราะฉะนั้นปัญหาการเงินสลายมาลายสิ้นไปนะคะ เมื่อคุณเปลี่ยนวิธีการคิด เมื่อคุณฝึกใช้พลังคำพูด และคุณฝึกใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการ ไม่มีวันเลยค่ะที่เราจะไม่มีเงินใช้ เราเกิดมาเพื่อมีเงินใช้เหลือเฟือ เรามีชีวิตที่มั่งคั่ง เรามีทรัพยากรมากมาย เพราะอะไรเหรอคะ เพราะคุณเป็นคนดีค่ะ คุณคู่ควรที่จะมีความสุข คุณคู่ควรที่จะประสบความสำเร็จนะคะ คุณเกิดมาพร้อมกับทรัพยากรมากมาย จงรู้สึกถึงทรัพยากรมากมาย จงรู้สึกขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ แล้วพลังเหล่านี้จะเยียวยาหัวใจคุณและดึงดูดเงินสดให้เข้ามา สลายปัญหาการเงินทั้งหมดทั้งสิ้นเลยนะคะ ส่วนใครนะคะอยากปลดล็อกเรื่องการเงินแบบเรียกว่าลาออกจากความจนตลอดกาลเลยนะคะ ก็ให้ทักมาที่ inbox แอปฟ้าของอาจารย์เปิ้ลเลยนะคะ อาจารย์เปิ้ลจะมีคอร์สปลดล็อกอำนาจจิตนะคะ ซึ่งทำให้คุณนั้นเข้าถึงอำนาจของตัวเองค่ะ รักตัวเองทำเพื่อตัวเองนะคะ อาจารย์เปิ้ลอวยพรค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีด้านการเงิน มีเงินเข้าจากทุกทิศทางแบบไม่มีเหตุผลนะคะ วันนี้เงินก็เข้าค่ะ